สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำตับไก่ผัดขิง ตับไก่หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้ว ขิงนี่ก็จะเป็น ขิงอ่อน ตับไก่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับซื้อมาเป็นพวงเขาก็จะมีหัวใจด้วย หัวใจก็ผ่าครึ่งไปเลย ขิงอ่อนนะครับ ล้างแล้ว ซอยเลย หอมใหญ่นะครับ พริกอ่อน เพื่อนขิงก็มีเยอะนะครับ นี่มีเห็ดหูหนูอีก ก็ไก่ผัดขิงนะครับ แต่ญาติเยอะญาติเยอะ ใส่เห็ดหูหนูด้วย กระเทียมเนี่ยก่อนจะสับเนี่ยก็ตบก่อน ตบแบบนี้นะครับ ง่ายดีไม่กระเด็น กระเทียมสับไปเลย ตับไก่ ผักที่เตรียมไว้ใส่ให้หมดเลย เขย่าต่อ ซอสปรุงรส ซอสหอย เข้มข้นดี น้ำตาล น้ำเปล่าใส่ลงไปนิดหน่อย ตับไก่ก็มีความคาวนะครับ เพื่อลดกลิ่นคาวเพิ่มความหอม จะใช้บรันดี ใส่ลงไป พอ ก็เก็บไว้นานนะครับ ลาขึ้นเลย ใช้ได้แล้วนะครับพอ ตับไก่ผัดขิงพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ผัดแบบนี้เลยนะครับเร้าใจหอม ตับไก่ผัดขิงขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่เป็นนินจานะครับ นินจาก็นี่ครับ ตับไก่ ตั้งใจเคี้ยวมาก ไปครับไปครับไปครับครับโอ้